ผมพันเอกวิริยะอรัญญกานนท์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร ได้นำทหารนักเรียนหลักสูตรนายทหารฝ่ายการส่งความบำรุงรุ่นที่ 54 มากระทำพิธีเปิดการศึกษาหลักสูตรมีจำนวนสิ้น 58 นายครับ
เรียน รองเจ้ากรมส่งกำลังบำรุงทหารบกที่เคารพ กระผมในนามของข้าราชการโรงเรียนส่งกำลังบำรุงทหารบก และนายทหารนักเรียนทุกนายขอขอบคุณ รองเจ้ากรมส่งกำลังทหารบกเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการศึกษาหลักสูตรนายทหารฝ่ายการส่งกำลังบำรุงรุ่นที่ 54 ในวันนี้ หลักสูตรนายทหารฝ่ายการส่งกำลังบำรุง มีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตนายทหารที่มีความรู้พื้นฐานด้านการส่งกำลังบำรุงให้เพียงพอต่อการปฏิบัติงานของกองทัพบก โดยมุ่งเน้นให้นายทหารนักเรียนมีความเข้าใจในระบบการส่งกำลังบำรุงตั้งแต่ระดับกองพันไปจนถึงระดับกองทัพบก นายทหารที่สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรนี้จะต้องมีความรู้ความเข้าใจสามารถปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายทหารฝ่ายการส่งกำลังบำรุงของหน่วยในระดับกองพันและระดับกรมหรือเทียบเท่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลักสูตรนายทหารฝ่ายการส่งกำลังบำรุงรุ่นที่ 54 นี้ใช้เวลาในการศึกษารวมทั้งสิ้น 8 สัปดาห์ คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม 2557 มีผู้เข้ารับการศึกษารวมทั้งสิ้น 58 นาย ประกอบด้วย นายทหารจากกองทัพบกจำนวน 47 นาย สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมจำนวน 4 นาย กองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 5 นาย กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน 1 นาย องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจำนวน 1 นาย เพื่อเป็นเกียรติแก่โรงเรียนส่งกำลังบำรุงทหารบก และนายทหารนักเรียนหลักสูตรนายทหารฝ่ายการส่งกำลังบำรุงรุ่นที่ 54 กระผมขอเรียนเชิญรองเจ้ากรมส่งกำลังบำรุงทหารบกกรุณาให้โอวาท แก่ผู้เข้ารับการศึกษาและเปิดการศึกษาหลักสูตรนายทหารฝ่ายการส่งกำลังบำรุงรุ่นที่ 54 ต่อไปครับ
ท่าน รองผู้บัญชาการโรงเรียนส่งกำลังบำรุงทหารบก ผู้อำนวยการกอง แขกผู้มีเกียรติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นายทหารนักเรียน หลักสูตรนายทหารฝ่ายส่งกำลังบำรุงรุ่นที่ 54 ผมรู้สึก เป็นเกียรติและ ยินดีนะที่ได้มาเป็นประธานใน พิธีเปิดการศึกษาของพวกเรา ในวันนี้ เนื่องจากท่าน เจ้ากรมส่งกำลังบำรุงทหารบกหรือผู้บัญชาการโรงเรียนส่งกำลังบำรุงทหารบกท่านมีการประชุมกับผู้บัญชาการทหารบกนะจึงให้ผมมาเป็นประธาน ในพิธีวันนี้แทนก็ ขอต้อนรับ พวกเราทั้ง 58 คนด้วยความยินดียิ่ง นะฮะก็จะมีทั้งจาก กองทัพบก ทั้งสำนักปลัดทั้งกองทัพไทยนะตำรวจตระเวนชายแดนและก็องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับทั้ง 58 ท่านก็จะมีเวลาอยู่ด้วยกัน 8 สัปดาห์ นะที่จะ ได้เรียนรู้ในเรื่องการส่งกำลังบำรุงทหารบก โทษครับในเรื่องการส่งกำลังบำรุงของ กองทัพบกซึ่งณที่นี้นะเป็นสถาบันหลักที่จะให้ความรู้กับพวกเราในเรื่อง การส่งกำลังบำรุง ของกองทัพบก ได้อย่างเป็นอย่างดียิ่งนะครับก็ขอให้ พวกเราได้ ตั้งใจศึกษาหาความรู้นะจากที่ท่านรองโรงเรียนได้ รายงานชี้แจงแล้วพวกเราจะได้เรียนตั้งแต่ระดับกองพันไปถึงระดับกองทัพบก นะจะรู้ละเอียดนะแต่ในการปฏิบัติพวกเราก็จะปฏิบัติอยู่แค่ในระดับกองพันถึงกรม นะ การศึกษาต่างๆก็จะ ค่อนข้างเข้มข้น ในขณะเดียวกันพวกเราก็จะหาความรู้เพิ่มเติมได้จาก ทาง ออนไลน์นะเพราะว่า คู่ขนานกับพวกเราที่เรียนอยู่ที่เปิดในวันนี้นะมีที่เปิดก่อนพวกเราไปแล้ว 2-3 สัปดาห์ก็คือ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักสูตรฝ.4 เหมือนกัน นะการดูงานที่จะถึงในไม่กี่วันข้างหน้าพวกเราก็จะได้พบกับ เพื่อนๆนายทหารนักเรียนด้วยกันนะอันนั้นจะเรียนผ่านสื่อนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราได้ใช้โอกาสอันดีนี้ นะที่จะได้รู้จักอย่างใกล้ชิดทั้ง 58 คนแล้วก็รู้จัก อาจจะ บางวันนะอีกกี่คนนะ ประมาณก็หลายคนนะใกล้ๆเคียงกันยอดใกล้ๆเคียงพวกเราก็จะได้รู้จักทั้ง ทั่วทั้งประเทศเลย นะแล้วก็ มี จากสำนักปลัดกองทัพไทย กรมตำรวจตระเวนชายแดน แล้วก็องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก นะก็ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น ประวัติศาสตร์ นะเพราะว่า เบื้องต้นผมเห็นเรียกว่าเลข 54 เป็นเลขที่ดี นะ5บวก4รวมกันได้9โดยนัยยะของเลข ถ้ามีใครมีความรู้เรื่องนี้เลข 54 เลขดีนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่อยู่ใน ภาวะประกาศกฎอัยการศึกรุ่นคสช.นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะพูดเพิ่มเติมนะเพราะเราส่วนใหญ่ก็เป็นกองทัพบกนะแล้วก็แต่งกายทหารบกนะมีทหารอากาศอยู่เล็กน้อยนะก็ แล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนหรืออพส.ก็แล้วแต่นะ ก็ ในความรู้สึกของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะเป็นเรื่องของนานาจิตตัง แต่ณที่นี้นะคือโรงเรียนส่งกำลังบำรุงทหารบกเป็นหน่วยของกองทัพบกซึ่งเป็น ถือเป็นกลไกหลักอันหนึ่งของประเทศ นะครับ เราคงต้องการความสมัครสมานสามัคคี นะในข้าราชการ ทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหาร นะไม่ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรหรือปัจจุบันจะเป็นไปถึงไหนแล้ว นะก็ต้องถือว่าต้องมาช่วยเหลือกัน นะการตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาให้ได้ความรู้ไปพัฒนาหน่วย พัฒนากองทัพบกอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่พวกเราจะสามารถจะทำได้นะแล้วก็จะมีการแสดงออกต่างๆที่แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีอันนี้ก็จะเป็น กำลังใจเป็นกำลังสำคัญ นะ ก็ถือว่าเป็นทั้งใจทั้งกายเป็นทั้งสมองด้วยแล้วกันพวกเรานะที่จะทำให้กองทัพบกเจริญก้าวหน้าไปก็ขอให้ ช่วยกันนะมีความสมัครสมานสามัคคี เป็นกำลังใจให้กับกองทัพบกที่จะพา ประเทศผมถือว่าอันนี้เป็นหลักตอนนี้คือเป็นหลักเลยว่าที่จะพาประเทศชาติไปสู่ ความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ความเจริญในที่สุดนะความเห็นส่วนตัวถ้าเป็น อะไรที่ผิดแผกไปจากนี้ก็ขอให้เก็บไว้เป็นส่วนตัวนะโดยภาพรวมแล้วคงต้องช่วยเหลือกัน นะให้ถึงที่สุด ครับอันนี้ผมฝากไว้ สำหรับใน รุ่นพิเศษนี้นะรุ่นที่ 54 ก็พวกเราคงเข้าใจในที่ที่ผมกล่าวมานะครับ สำหรับความสำคัญของงานการส่งกำลังบำรุง นะแน่นอนว่าถ้าอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่พร้อม นะงาน ทุกอย่างนะงานข่าว งานยุทธการ งานกำลังพล นะขาดโต๊ะขาดเก้าอี้ขาดคอมพิวเตอร์อะไรมันก็คงจะ ไม่สำเร็จผลเป็นแน่นะอันนี้พูดง่ายๆให้เข้าใจสั้นๆเลยว่า ถ้าขาดสิ่งที่พวกท่านจะเรียนที่จะศึกษาไปเนี่ย มันก็คงจะ ไม่สามารถกระทำภารกิจอะไรสำเร็จได้ นะแต่ว่าบนความขาดแคลนของงบประมาณ พวกท่าน ต้องอาศัยความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่จะได้จากที่นี่นะไปประยุกต์ใช้ให้สามารถ บริหารหน่วยนะส่งกำลังบำรุงให้กองทัพบกหน่วยของท่าน อย่างมีประสิทธิภาพนะบนความขาดแคลน นะก็อันนี้ เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องนำไปประยุกต์ใช้นะก็ให้เป็นข้อคิดไว้ นะก็ คงขอความร่วมมือจากทุกท่านในการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพื่อให้ได้มาซึ่งความรู้ประดับตัวเองนะแล้วท่านก็จะก้าวหน้าต่อไปนะของเรายังมีหลักสูตรระดับ ในพันโทถึงพันเอกอีกนะการจัดงานส่งบำรุงชั้นสูงท่านก็ได้ความรู้มากขึ้นไปอีกนะก็ ฝากไว้ถ้าเรียนแล้วยัง รู้สึกว่าอยากได้ความรู้เพิ่มเติมสูงขึ้นไปอีกนะ ก็เมื่อได้โอกาสเมื่อมีเวลาก็ เข้ามาเรียนกันอีกนะอันนี้ผมก็เห็นว่ามาก็เกือบเต็มห้องนะเข้าใจว่าคงหลายหน่วยคงอยากจะส่ง เจ้าหน้าที่มาหรือพวกเราเองก็คงเต็มใจที่จะมาเพราะฉะนั้นถ้าเต็มใจที่จะมาแล้วก็จงเต็มใจตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้ดีนะครับก็ ขอ ต้อนรับพวกเราด้วยความยินดี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันปิดท่านก็คงปิดพร้อมกับหลักสูตรอิเล็กทรอนิกส์นะ17 กรกฎาคมก็อีกประมาณ 2 เดือนนะครับ ในโอกาสที่ดีนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ พระบารมีแห่ง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ทุกท่านและครอบครัวประสบความสุขประกอบด้วยจตุรพิธพรชัย มีกำลังกาย กำลังใจกำลังสมอง นึกคิดสิ่งใดขอให้ สมความปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการศึกษาหลักสูตรนายทหาร ฝ่ายการส่งกำลังบำรุงรุ่นที่ 54 ณ บัดนี้
ผมร้อยตรีบารมีเกียรติตำแหน่งผู้บังคับหมวดบริการกองพัน52กองพัน4จังหวัดนครสวรรค์ครับ พร้อม